สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้นะคะครูเฟิร์นจะพาเด็กๆมาเรียนรู้ในหน่วยตัวเรามีอะไรนะคะ โดยในวันนี้นะเราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องไตนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ อ่ะ ก่อนที่เราจะไปดูอย่างอื่นนะคะ ก่อนที่ครูเฟิร์นจะอธิบายเพิ่มเติมไหนเด็กๆลองดูซิ ในภาพนี้นะคะ มีสมองนะคะ ที่เราได้ เรียนรู้กันไปแล้วนะคะ มีสมองนะคะ อ่า ตรงนี้นั่นเอง สมองนะคะ แล้วก็มีหัวใจใช่ไหมคะ หัวใจอยู่ตรงไหนเอ่ย อ่า ตรงนี้นะคะ หัวใจที่เราได้เรียนไปแล้วนะคะ แล้วก็ครูเมย์ก็ยังได้สอนเรื่องปอดไปนะคะ อ่า ปอดก็คือมีสองอันใช่ไหมคะ ตรงนี้ข้างหนึ่งแล้วก็ตรงนี้ข้างหนึ่งนะคะ อ่ะ อะไรเอ่ยที่เราเรียนมาอีก อ่า กระเพาะนะคะ อ่า กระเพาะอยู่ตรงนี้นะคะ อ้าว แล้วไตล่ะคะ ไตอยู่ตรงไหนเอ่ย อ่า เฟิร์นเฉลยแล้วนะ ไตอยู่ตรงนี้นั่นเองนะคะ มีสองข้างนะคะ เหมือนกันเลยนะคะ ไตนะคะ อ่ะ ไต จะมีตำแหน่งอยู่บริเวณช่องท้องด้านหลังนะคะ โดยไตจะมีสองข้างนะคะ ด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะคะ ไตมีหน้าที่ทำอะไรเด็กๆรู้ไหมคะ ไตนะคะจะมีหน้าที่สร้างปัสสาวะ อ่า หรือเวลาที่เราปวดฉี่อยากปัสสาวะเข้าห้องน้ำนั่นเองนะคะ เพื่อที่ร่างกายจะได้ขับออกของเสียออกไปนั่นเองนะคะ นั่นก็คือหน้าที่ของไตค่ะ อ่ะ ต่อไปนะคะเราจะมา ดูวิธีการดูแลไตนะคะ เห็นไหมคะเด็กๆ ไตจะมีสองข้างนะคะ มีลักษณะเหมือน เหมือนอะไรเอ่ย เหมือนถั่วเลยใช่ไหมคะ เหมือนเม็ดถั่วเลยนะคะ มีสองข้างแบบนี้นะคะ อ่า โดยวิธีการดูแลไตมีอะไรบ้างนะ ถ้าเด็กๆอยากให้ไตอยู่กับเรานานๆนะคะ หนึ่งเลย รับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์ ไข่ ผัก นม น้ำผลไม้ต่างๆนะคะ อ่ะ ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายก็คืออาหารหลักห้าหมู่นั่นเองนะคะ อ่ะ ต่อไป ออกกำลังกายนะคะ ออกกำลังกายเด็กๆสามารถทำได้หลายอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการวิ่ง การเล่นฟุตบอล การปั่นจักรยาน หรืออะไรอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ ที่เป็นการออกกำลังกาย แค่ขยับเท่ากับออกกำลังกาย อ่า และต่อไปนะคะก็คือการดื่มน้ำเยอะๆนั่นเองน้ำเปล่านะคะแล้วต้องเป็นน้ำเปล่าด้วยนะ ถ้าเด็กๆดื่มน้ำอัดลมเข้าไปนะคะไตก็จะทำงานหนักนะคะ ดังนั้นทางที่ดีเด็กๆก็ควรที่จะดื่มน้ำเปล่าให้ได้มากที่สุดนะคะนี่ก็คือสามวิธีง่ายๆนะคะที่ครูเฟิร์นเอามาฝากเด็กๆนะคะเป็นวิธีที่ช่วยดูแลรักษาไตให้อยู่กับเราไปนานๆนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ครูเฟิร์นก็ฝากเด็กๆไว้เพียงเท่านี้นะคะแล้วเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ